สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห รถสวยเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ กับ TOYOTA REVO Z Edition คันนี้นะครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ลงล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยได้เป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหาก นานๆทีจะมีเข้ามานะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ สีขาวเดิมโรงงานเป็นหน้าเดิมๆ A4 แบบนี้เลยเป็นตัว Z Edition มีโป่งซุ้มล้อนะครับ ราคานะครับ 469,000 บาท เครดิตดีไม่ต้องดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ 8,000 กว่าๆตลอดสัญญาด้วยนะครับ โอเค ใคร อยากรู้สภาพปะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับนะล้อแม็กก่อนเลยนะครับ แม็กเป็นแม็กเวลนะครับ ลายก้านดอกไม้นะครับ แบบนี้นะครับ NT ไฟนะครับ เป็น NT ไฟนะ มาพร้อมกับยางใหม่ 4 เส้นนะยางของซูแม็กนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย รถไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ รถทรงเดิมนะ ใส่แค่ล้อแม็กมานะครับ ด้านหน้าครับ กระจังหน้านะครับ สวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยเป็นกระจังหน้าทรง A4 หรือ Z Edition แท้นั่นแหละครับนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับโคมไฟหน้าสวยใสแบบนี้เลยนะครับนะ นี่คือสภาพสวยเดิมสีเดิมโรงงานนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ล้อนะครับเป็นขอบ 18 นะเป็นเวลขอบ 18 นะครับ ก็จะพอดีซุ้มเลย ไม่ยื่นไม่หุบนะครับนะกำลังดีเลยนะ ไม่ยื่นไม่หุบเกินไปนะครับ กระจกนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างได้เป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับนะ มือเปิดโครเมียมนะครับ มาดูภายในกันนิดนึงแล้วกัน ภายในจะสวยแค่ไหนนะครับอ่ะสำหรับภายในได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับนะเบาะผ้าสีดำเลขไมล์นะครับ 170,000 โลนะครับเพื่อนๆนะ 170,000 โล เกียร์ออโต้นะครับผ่านการ service ทุกอย่างมาให้แล้วเรียบร้อย เครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ รถปี 2019 นะสำหรับคันนี้นะครับ กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ดูสภาพผมอยากให้ดูสภาพแบบโคตรสวยนะ รถโคตรสวยนะครับ ราคาเบาๆผ่อน 8,000 กว่าบาท ได้เป็น 4 ประตูตัวเกียร์ออโต้อีกต่างหากนะครับนะเบาะด้านหลังแทบจะไม่มีการใช้งาน แทบจะไม่มีการนั่งนะฝ้าเพดานเดิมนะครับ ไม่มีการเจิมไม่มีรอยคราบเปื้อนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับนะอ่ะรอบคันเนี่ยครับรถทรงเดิมไม่ได้โหลดไม่ได้อะไร ถ้าพี่ๆชอบนะครับ ก็ต้องจัดแล้วแหละนะโคมไฟตรงไฟท้ายเดิมนะครับ ไม่มีแตกรางงานไม่มีน้ำเข้านะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ มือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมเป็นตัว J พัดนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว J พัดนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมโรงงานเป็นของ Toyota แบบนี้เลยนะครับ ให้ดูสภาพรอบคันกันเนี่ยครับโป่งซุ้มล้อนะ ถ้าเป็นตัว Z Edition นะ Z Edition จะมีตัวไม่มีโป่งเลยนะ แต่ถ้าตัวมีโป่งอ่ะเขาจะนิยมกันอย่างเช่นตัวนี้แหละครับนะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะ ราคา 469,000 บาทผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทเครดิตดีไม่ต้องดาวน์นะครับ จัดได้เต็มๆ จัดได้ท่วมๆเลยนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาดูนะครับนะ คลิปนี้ก็รีวิวให้แบบเรียวๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับพี่ๆนะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับ รถที่ร้านมีให้เลือกเกือบ 200 คันนะผมให้ดูนะครับ มีเกือบทุกรุ่นมีเกือบ 200 คันนี่คือหลังร้านนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ